สีหน้าแววตาชัดเจนมาก สาวไปหย่าอดีตสามี หลังคบกันมา สิบเอ็ด ปี เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมาก ให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของหนุ่มสาวคู่หนึ่ง ที่ตกลงขอจบเรื่องราวความรัก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลังสาวรายหนึ่งที่ใช้ ติ๊กต็อก ชื่อ แอสุธัญเม ได้โพสต์เรื่องราวที่ตนเองได้เดินทางมาหย่ากับสามีหลังคบกันมา สิบเอ็ด ปี ซึ่งเชื่อว่าทั้งคู่คงประคองความรักกันจนถึงที่สุดแล้ว ซึ่งยังไม่ทราบสาเหตุที่ต้องจบความรักในครั้งนี้ แต่งานนี้โซเชียลกลับโฟกัสที่สีหน้าและแววตาของฝ่ายชาย ทำไมดูเศร้าไม่มีความสุขเลย ซึ่งได้โพสต์ระบุข้อความว่าคืนอิสระให้แก่การแยกย้ายกันไปเติบโต จบหลักสูตรรัก สิบเอ็ด ปี หลังเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น บางทีผู้หญิงอาจจะเคยยื้อเคยยอม เคยทน เคยเป็นคนรักษามาจนสุดแล้วก่อนเขาจะยิ้มได้ขนาดนี้ อาจจะร้องไห้มาเป็นพันๆรอบแล้วก็ได้ที่คิดแบบนี้ เพราะเรากำลังเป็นอยู่ แววตาผู้ชายตอบทุกอย่างแล้ว ทำไมทั้งสองตาแดงๆ สายตาผู้ชายเหมือนยังรักเลย ฝากกดไลค์กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ